การค่ะ ช้าเนี่ยช้าเลยท่าน เอาไม่มีใครรำเลยเหรอ โอ้ยเนาะ ไม่มีกองยาว กองยาวหายหมด กองยาวมันเข่า ใครอย่างว่าไง ใครใครอะไรนะ เดี๋ยวหนูไปหาอยู่ป่าล้ำนะเอ้ย
จ้า
เรือนี่ของเปรี้ยวอ่ะ อ๋อ ร้านนี้ไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องห่วงเรากระเป๋าเต็มซะก่อนนะ ไม่ใช่พี่แนะนำเฉยๆ
โอ้เนี่ยน่าจะมีกองยาวนะเนี่ย
เนี่ย
เราไม่มีอะไรมาเราก็ต่อ
เนี่ยตามพระเรานั่นแหละ
เราไม่มีกองยาวของกองสั้นเรา
เอาเนี่ยน้ำอ่ะ
มันนึกยังไงมาดูแก้ว พี่ หิวยัง
ต้อนรับหน่อยต้อนรับหน่อย ไปต้อนรับ
ยังหาถังขยะไม่เจอเลย
ออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ วันนี้ ส่วนมากจะมีแต่นางฟ้าเลยเมืองฟ้า เมืองฟ้านางฟ้าเยอะ เทพบุตรมีน้อยหน่อย เทพบุตรน้อยหน่อย นะเวลาสิบ ฮันโนเวอร์มาอย่างอาฮันโนเวอร์มาแล้วนำโดยพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ พระมหาทองนาคโอ้โหเดินทางมาถึงแล้วกับคณะ สงฆ์ คณะสงฆ์เดินทางมาถึงแล้ว ผมก็ประชาสัมพันธ์ ต้อนรับไปพังๆเรียกว่า มวยภูทรมวยภูทรดูไม้ก็แล้วกัน ไม้ดูดบ้างไม่ดูดบ้างอาสาธุครับผม <laughs> นิมนต์เข้าข้างในครับใครจะมาเปลี่ยนผมได้นะครับ เสียงดีๆก็มาเปลี่ยนผมได้ <laughs> อ้าว โอ้โหใครเสื้อดำๆนี่โอ้โหรูปหล่อ รูปหล่อโยมป๊อกโยมป๊อกอ่าพี่ป๊อกของเรา เนี่ย เสยผมหน่อยเสยผมหน่อย ป๊อกอ่าอย่างนั้นล่ะเออ สวยรูปหล่อ ไอ้ป๊อกอ่ะ อาทิตย์หน้างาน Wat Dhammavihara Hannover ฮันโนเวอร์ อาทิตย์หน้า มาหนึ่งพันรถบัส
เดินทาง
ฮันโนเวอร์ สองหนึ่งอ๋อ ขออภัยขออภัยไม่มีข้อมูลอ่าสอง สองหนึ่งแล้วมาหน้า
ที่
สา ไม่ของใครเราเรียกว่า
ขอ ได้ประชาสัมพันธ์ให้
มวยภูธรมวยภูธร
ทุกท่านว่ากำหนดการจัดงาน
อันนี้ด้นสดด้นสด
ครบรอบยี่สิบปีของวัดพุทธวิหารเบอร์ลินนี้
ไม่ไม่รู้มันมีข้อมูลอะไรเห็นไมค์มันว่างๆอยู่
ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
เห็นไมค์มันว่างๆอยู่ก็เลยมาจับไมค์ไว้ก่อน
ทุกๆปีมีการทำบุญ
เอาถ่ายกันไปพลางๆก่อน
มีการ ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้ celebration.
ขอเรียนคุณ พระเถรานุเถระที่เดินทางมาถึงแล้วนะ
Uh, good morning, our friend.
ก็ ให้พักผ่อนตาม
Today
อัธยาศัยตามสบายก่อนนะ
we are appreciate take
ตั้งใจ
want to come to join twenty year anniversary of Buddhavihara Berlin, Germany.
ก็ ช่วงนี้ก็
On behalf of the
ทักทายญาติโยม ท่านใดที่อยาก
monk, on behalf of the Sangha,
ถวายคณะการแต่ว่า
and also the trustee
คณะการเป็นเช่า บูชา
of the Buddhavihara
ชุดสังฆทานได้
and appreciate,
เป็น ใน
and also different to
หรือว่าท่านใดที่
หลวงพ่อเจ้าคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์ He the supporter of the Buddhavihara Temple. He very kind, very good, come to support, and also we are on the happy to join celebration for seventy year anniversary. This morning we have opportunity to come to join to
ของพระภิกษุสงฆ์จะเดินรับบิณฑบาตจากพี่น้องพวกเรานะคะ ซึ่งเราได้สร้างมาแล้วถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ในวันนี้ก็เป็นวันครบรอบอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พวกเราได้มีความยินดีที่เรารอกันมานี้มานาน และถ้าท่าน แขกผู้มีเกียรติที่จะเห็นนะคะ ที่ท่านเคยมาเยี่ยมชมวัดเรานี่ก็จะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงนะคะ ของวัดเรานั้นมีขึ้นมากทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เนื่องมาจากน้ำจิตน้ำใจนะคะของพวกเราซึ่งมาสมทบนะคะเราในช่วงบ่ายก็จะมีการทอดผ้าป่า ซึ่งวันนี้ก็ดีที่เห็นก็มีอยู่สามคณะนะคะ คณะจากซุปกาคณะจาก ฮันโนเวอร์ และคณะจากเมืองเช็กนะคะ ประเทศเอ่อประเทศเช็กเมืองพรากก็ได้มาร่วม ทอดผ้าป่ากับเราในวันนี้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงและขออนุโมทนาอนุโมทนาบุญไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ยายยายมาตรงนี้ยายมาข้างหน้านี่ ยายแบกไม่ไหวด้วย ยายมาข้างหน้าเลยเออหมดเรื่องไปเออจะยืนด้านหลัง เอาหลวงพ่อมาแล้วแม่ เอาหลวงพ่อมาแล้ว หลวงพ่อมา นี่แอปเปิ้ลนี่เหี่ยวแล้วเหี่ยวเหี่ยว
<laughs>
แต่วิชาในวันนี้
มีถุงไหม ใช่ยกมานี่เลย ไม่มีที่
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน จีวรพร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับสังฆทานพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และข้าพเจ้า ความสมหวังในชีวิตตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุอ้าวยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นสาธุสาธุ ยกขึ้น ยกขึ้นไปเข้านี่ไปที่ สาธุ ไปที่นะ อ่าได้ที่ไหนหรือยัง ได้ยัง
หลังจากที่ พระคุณเจ้าได้ ไปรับบิณฑบาตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พระคุณเจ้าได้รับบิณฑบาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็จะเข้าสู่ที่ฉันภัตตาหาร ในเวลาที่ฉันภัตตาหารนั้น สาธุชนก็จะร่วมกันสวดมนต์บทสารพันยะ ในขณะที่พระสงฆ์ฉันภัตตาหารสาธุชนก็จะร่วมกันสวดมนต์บทสารพันยะ
ฮะ น้ำสีนี่ไม่ฟรี น้ำสี น้ำเปล่าไม่ฟรี ขวดละออยหนึ่งนะอ่าน้ำน้ำไม่ฟรีคนคนขายก็ไม่ฟรี <laughs> คนขายมาไกลคนขายมาจากสตุตการ์ดเนี่ย <laughs> อยู่ใกล้ๆกันไม่เคยเห็นกันเลยเนี่ย <laughs> มาจากสตุตการ์ดโยมอะไรชื่ออะไรนะ พิมพ์เหรออ๋อโยมพิมพ์มาจากเมืองใกล้ๆเซนเดนแบก มาตั้งไกลนะมาตั้งไกล มาตั้งห้าร้อยกว่ากิโลอาเจริญพรนะมาตั้งใจมา ถวายสังฆทานอ่ารอที่นิดนอ อ่ามาอยู่จากทางไหนนอ สารคามบอกเอาว่าก่อนโอ้ยหักนะสารคามก่อนมาก่อนมาข้างล่างก่อนมาข้างล่างก่อนเดี๋ยวสิข้างถวายหักนะสารคามอยู่มั้งเราอำเภอไหน บอระบือโอ้ยบอระบือเคยเคยไปบ้านยังไงบ้าน ยังน้อยอยู่บอระบือเนี่ย เราเคยไปเทีนึงอยู่ ไอ้ปีแล้วล่ะมันจะเป็นเน่นหนึ่งล่ะ ตั้งใจเด้อตั้งใจถวายอ่ะตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต เอาว่าตามเด้ออิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิ สัปปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจาปิยะธนานัง ทีครตัง หิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าขอน้อมถวาย สังฆทานผ้าไตรจีวร พร้อมสิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดแก่ ปิยชน คนที่รัก และขอให้ชีวิตของข้าพระเจ้าทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังในชีวิตตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุเอายกมาลูก ยกมาประเคนอ้าวสาธุอ้าวกุดบอยชื่ออะไรลูกฮะ ชื่ออะไรโทนี่อ๋อโทนี่อยู่ชั้นไหนแล้วครับป สี่ป สี่แล้วโอ้ หลวงพ่อให้อันนี้เอาสีไหนมีแต่สีแดงเลยลูกเอาสีแดงแรงฤทธิ์ผู้ชายนะอ่ะเอามือแขน อ้าวเรียนหนังสือเก่งๆไปเอากวดน้ำเด้อตั้งใจกวดน้ำ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงศ์วานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมเคยฮักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ โอ้ ขอบูชา ตั้งวันทาจาตุกร สิบนิ้วพานมอนขอพระพรพระศาสดา ข้าน้อยขอวันทาน้อมขมา เทวาที่สถิตเนรมิตแดนชวา ผู้ข้าขออัญเชิญ ดำเนินแด่พิธี จัดเตรียมพวงมาลีแม่ธรณีโปรดประทาน ข้าน้อมอธิษฐานบูชาทานแผ่ ขอจงได้ประสิทธิ์พระพรชัยเทวารมี ขอกุศลบุญ นำมาช่วยคำ ห่มเย็นในฐานี ปลื้มเปรมปรี สีพระพรปลื้มเปรมปรี สีพระพร
นี่ก็เป็นการไล่รำที่สวยงามอีกชุดหนึ่ง
พุทธชัยยา พาท่านมีมงคลใจพาท่านมีมงคลใจ พระมุนินทรงโปรดพระโมคคัลลาผู้ฤทธิ์หลายพุทธบุญองค์จอมไกร เนรมิตกายเป็นนาคา ให้พึงทรมานทุปนันนามินชา ลงเพียงจิตโมหะเดมิตราพายางูเด มิตรา พายางู ทรงชนะด้วยวิธีบารมีบรมครู ชมฤทธิ์เจ้าคิดสู้ ฝึกน้ำหู ทางสว่าง ด้วยเดชพุทธชัยมงคลให้ท่านสมหวัง สำเร็จเป็นพลังอย่างท่านมี ใจมงคลอย่างท่านมีใจมงคล พระมุนินทรงชนะพระกพง สับสน รุ่งเรืองด้วยฤทธิ์ตนสำคัญตนมีเศรษฐี ว่าตนบริสุทธิ์มีอำนาจรังสมี ให้ยิ่งกว่าน้องมีคือทิฏฐิผิดบ่ไกลคือ ทิฏฐิ ผิดบ่ไกล เรียกงู ความยึดถือการถึงมือสมแก้ไข ด้วยยาคือเทศไทยกลายความเห็นเป็นสัมมา เหตุองค์พิจิตรมอันดาสมปรารถนา ก็ใช้ มงคลพา จะสกสูงแก่ทุกขัดพระสกสูงแก่ทุกขัน สรุงโคคนใด มีจิตใจ ไปขยัน มีปัญญา บ่เกียจคร้านมันรบกวนกล่าวคาถา พระเรื่องพุทธชัยมงคลได้ดังกล่าวมา แต่บนทุกวิวา ด้วยศรัทธาจิตเลื่อมใสด้วยศรัทธาจิตเลื่อมใส ผู้นั้นพึงกำจัดซึ่งอุปัสอันตราย ที่มี อยู่ทั้งหลายก็ปล่อยไป ทุกประการ ถึงถึงความหลุดพ้นอันเป็นผลสูงอนันต์ ยอดเยี่ยมอย่างสำคัญคือนิพพานอันบรมคือ นิพพานอันบรม
อันนี้แม่เรนูบ่ได้บอกมาเซอร์ไพรส์เพิ่น
อันนี้ ชีในตัวนะครับ
ว่าวันนี้
เป็นวันฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี แล้วก็ใน ก่อนที่เราจะได้ทำบุญทอดผ้าป่าก็จะได้มาทำใจให้เบิกบานให้สดใสด้วยการได้ร่วมกันฟังสัมโมทนียกถา คาถาที่กล่าวถึงความชื่นชมยินดีในบุญกุศลในการร่วมการสร้างวัด ในบัดนี้ก็ จะได้ เวลาอัน ขอข้างบน ตอนนี้ก็ได้ เวลาอันสมควรแล้วก็ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ขึ้นสู่บรมพิธี คณะเบอร์ลินคณะกรุงเทพเราไม่ไปไหนเรานอนอยู่ที่วัดไม่เป็นไร ให้คอย ให้ทางไกลก่อนตอนนี้ให้ทางไกล ให้ทางไกลก่อน เชิญได้เลยเชิญมา มากันมากทั้งที่ ต้องเตรียมงานนะต้องเตรียมงานปีนี้งานใหญ่มาก นิมนต์พระมาเป็นร้อยอาทิตย์หน้าที่ฮันโนเฟอร์ นะวัดธรรมวิหารนิมนต์พระกันเป็นร้อย ฉลองครบรอบสิบสองปีแล้วก็ในโอกาสที่วัด ปรับปรุงซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เมตตา ว่าให้ฉลองใหญ่ทำพิธีเปิดวัดอย่างเป็นทางการ
So, als nächstes haben wir eine traditionelle Spendenzeremonie, die heißt Tor Papa. Und wir haben zwei, zwei große Gruppen von unseren zwei Schwestertempel, einmal aus Hannover, Wat Dhammavihara, und eine Schwestertempel in Stuttgart, Wat Sangha. Und die sind jetzt hier, um äh, eine Geldspende an unsere Oberst, Oberhaupt Luang Por zu spenden. Weil die müssen jetzt auch äh, nach der Spende auf den Weg machen, auf den Rückweg machen. Vielen Dank.
ถ้าพร้อมแล้วก็ จะยกถวายเลยนะ ขอเชิญ เรากำลังเข้าอยู่ ขอเชิญญาติโยมที่อยู่หน้าที่เป็น ผู้แทนของ จะยกเข้าถวายเลย ยกพระไตรเข้า เข้าถวายเลย ญาติโยมที่อยู่ด้านล่างด้านล่างก็ น้อง ส่งศิษย์น้องมาด้วย ยืนขึ้นเลยโยมยืนขึ้น เพื่อความสะดวกแต่ลุกขึ้นก่อนก็ได้ หลวงพ่อถึงถึงไหม สาธุ เห็นโยมพ่อบอกว่า เราเรามีงานทำบุญข้างหน้าเลยมาช่วยได้นิดหน่อยแค่ห้าพันเองนะหลวงอา สาธุ เดี๋ยวที่หน้าเราอีกห้าพัน ไปทอดแล้วแต่จะรับมาด้วย อ่ามีอีกต้นมีแถมอีกต้น ต่อยอด สาธุ อ่ามีแถมอีกต้น สาธุ